น้ำลายผึ้งในภาษาจริงๆในภาษาที่เป็นทางการเราเรียกว่าเป็น Hi-Bee Propolis น้ำลายผึ้งจริงๆส่วนผสมของเขาในหลักการจะไม่มีอะไรมาก อยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่าประสิทธิภาพตัวนี้จะใช้แทนยาแก้อักเสบได้ทุกชนิด ผมใช้คำว่าแทนยาก็คือผมทราบว่าบริษัทหลายบริษัทโรงงานหลายโรงงานทีเดียวที่เอาน้ำลายผึ้งของเราไปผสมอยู่ในสารเคมี ดังนั้นการเอาสารจากน้ำลายผึ้งตัวนี้ไปแท้ๆไปผสมในสารเคมี แล้วก่อให้เกิดหรือเกิดการผลิตตัวยาแก้อักเสบขึ้นมาเนี่ยผมเรียนย้อนกลับว่าถ้าเรามีโอกาสทานน้ำลายผึ้ง จากต้นตอจริงๆบริสุทธิ์จริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ต้องใช้ยาเคมีอันไหนจะดีกว่า ถ้าน้ำลายผึ้งตัวนี้ไม่มีสารเคมีเลยจะปลอดภัยยิ่งกว่าถูกไหมครับน้ำลายผึ้งจึงมีเป้าหมายนะครับข้อแรกๆจะดูแลอาการป่วยทั้งหมดที่เกิดจากเชื้อโรคในสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือแบคทีเรีย ไวรัสและเชื้อรา น้ำลายผึ้งถ้าเราดูตรงนี้ว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้อย่าไปไปไปมองในแง่กลับว่าเรากำลังละเมิดกฎระเบียบหรือกฎหมายของประเทศไทยว่าห้ามเอายามาผสมเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมหรือห้ามอ้างถึงอาหารเสริมว่ามีหน้าที่มีคุณสมบัติทำหน้าที่เหมือนยาตรงนี้เราไม่ได้พูดอย่างนั้นจากการค้นคว้าจากผลที่ปรากฏใน Google ใน Wikipedia ซึ่งถือว่าเป็นสารบบทั้งหมดของสารอาหารที่เราจะค้นหาเจอเราจะทราบว่า Hi-Bee Propolis ใช้มานานแล้ว ตั้งแต่ยุคมัมมี่ศพไม่เน่าก็ไม่มีสารตัวนี้และณเวลานี้ปัจจุบัน ยาสีฟันหลายบริษัททีเดียวที่มีน้ำลายผึ้งผสมอยู่ สบู่หลายบริษัททีเดียวที่เริ่มเอาน้ำลายผึ้งตัวนี้ไปผสม แล้วออกโฆษณาทีวีทั้งประเทศไทยและต่างประเทศแต่เขาไม่ซื่อสัตย์หรือไม่กล้าพอที่ระบุว่าสบู่ของเขามีน้ำลายผึ้ง ระบุแต่เพียงว่าฆ่าเชื้อโรคได้ท่านนึกภาพกลับกันอะไรที่ฆ่าเชื้อโรคได้ต้องมีอะไรบางอย่างณเวลานี้เรากำลังเสนอความเป็นจริงน้ำลายผึ้งสามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสหลายท่านไม่เข้าใจว่าแบคทีเรียคืออะไรแบคทีเรียคืออาการที่เน่าเหม็นเกิดการสะสมของน้ำเหลืองน้ำหนอง นี่คือแบคทีเรียเนาะแผลท่านเน่าเหม็นอาหารบูดเน่าเหม็นแบคทีเรีย เชื้อราเชื้อราคืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วมีอาการคันเชื้อราถ้าเกิดในในของเหลวในสารอาหารมันจะมีอาการขึ้นเป็นขนคำว่าขนก็คือสปอร์ของเขานี่คือเชื้อรา ซึ่งก่อให้เกิดโรคผิวหนัง จนกระทั่งสุดท้ายมาถึงคำว่าไวรัสไวรัสผู้ป่วยภูมิแพ้จะมีเชื้อไวรัสสูงมากผู้ป่วยโรคพุ่มพวงจะมีไวรัสซึ่งร่างกายไม่สามารถจะต้านได้ ผู้ที่มีไวรัสสูงมากขึ้นไปกว่านี้ผมเน้นนะครับให้นึกถึงภาพและเป็นตัวอย่างก็คือผู้ป่วยโรคเอดส์หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรง ในสามอาการป่วยจากสามกลุ่มของโรค ถ้าเรามีน้ำลายผึ้งคอยดูแลท่านปลอดภัยมากขึ้นโดยไม่ต้องใช้ยาจะมีประโยชน์มากกว่าไหมก็ต้องขอเรียนทุกท่านก่อนเนาะว่าตรงนี้ให้ท่านเอาใจใส่กับชีวิตตัวเองให้มากขึ้นและผมขอย้ำว่าถ้าเป็นสำนวนภาษาอังกฤษที่พูดกันเสมอในวงการอาหารเสริมก็คือรวมไปถึงอาหารอ่ะรวมไปถึงวงการหมอด้วย ก็คือว่า you are what you eat คุณเป็นตามที่คุณกิน อย่างเช่นท่านกินยา กินเคมี ชีวิตท่านก็แปดเปื้อนด้วยเคมี ฆ่าตัวตายไหม ใช่ คุณกินอาหารเน่าๆเหม็นๆ ชีวิตท่านก็จะเน่าไปด้วย สุขภาพท่านก็จะเน่าไปด้วย อาหารเสริมอย่างดีคุณภาพสูง ชีวิตท่านก็จะลอยลำ ดีขึ้นสูงขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยใครทั้งสิ้น ดังนั้นน้ำลายผึ้งผมย่อๆไปก่อน น้ำลายผึ้งจึงเป็นสารอาหารซึ่งมีอยู่ในร่างกายมนุษย์ตั้งแต่แรกเกิด เราเรียกว่าฟลาโวนอยด์หรือไบโอฟลาโวนอยด์หรือวิตามินพี มีมานานแล้วนะครับ แต่ร่างกายจะใช้อย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอะไรเติมได้เลย เราจึงเอาน้ำลายผึ้งมานำเสนอ เพื่อเราทานสารบางตัว ให้เป็นอะไรที่เรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์หรือฟลาโวนอยด์เพื่อร่างกายมีสารตัวนี้ติดตัว ในการดูแลกำจัดเชื้อโรคส่วนเกิน ถ้าเราเอาน้ำลายผึ้งไปกิน เพื่อฆ่าเชื้อโรคทั้งตัวโดยไม่ให้มีเชื้อรา ไม่มีแบคทีเรีย ไม่มีไวรัสเลย ท่านก็ต้องป่วยด้วยโรคหนึ่ง เพราะไม่มีอะไรเป็นภูมิคุ้มกัน แต่เราเอามาฆ่าเชื้อโรคทุกกลุ่มที่ถือว่าเป็นส่วนเกินเท่านั้น นี่คือความสมดุลในความพิเศษของน้ำลายผึ้งครับ ฝากไว้เบื้องต้นก่อน คุยยาวเราก็จะไม่จะไม่จบ เพราะนั้นสาระทั้งหมดผมก็มาเน้นว่า ถ้าเราใช้น้ำลายผึ้งในผู้ป่วยเบาหวานได้ไหม ได้ครับ เพราะเขาไปปรับสมดุลในระบบเม็ดเลือดได้ ปรับสมดุลในส่วนอื่นๆได้อีกไหม ได้ เขาสามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สามารถต้านเซลล์มะเร็งได้ นี่คือระดับหนึ่งนะครับ ฝากเอาไว้ คำว่าต้านไม่ใช่น้ำลายผึ้งต้าน แต่การว่าน้ำลายผึ้งอยู่ในร่างกาย ร่างกายแข็งแรงขึ้น เด็กๆเล็กๆเมื่อยุคก่อนทำไมไม่ป่วยมะเร็ง เดี๋ยวนี้เขาป่วยมะเร็งเพราะพ่อแม่มีสารเคมีในร่างกายตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เขาเกิดมา พ่อแม่กินยาตั้งแต่หนุ่มสาว สะสมสารเคมีไว้เยอะ มีความเครียดเกิดขึ้น ร่างกายผิดปกติไม่สมดุล เด็กที่เกิดขึ้นมาจึงมีสารที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ หรือสารก่อเกิดมะเร็ง ถ้าไม่มีน้ำลายผึ้งเลยไม่มีโอกาสต้านแน่ น้ำลายผึ้งช่วยโรคตับ โรคไตได้ไหม ผมถือว่าโอเคนะ เวลานี้ขอย้ำว่าสามารถช่วยได้แน่นอน เพราะคำว่าตับทรุดไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไตทรุดไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค เกิดเพราะร่างกายไม่สมดุล ดื่มน้ำน้อยไป ทานสารอาหารบางอย่างมากไป ทานสารเคมี หรือร่างกายได้รับสารเคมีเยอะไป Hi-Bee Propolis จึงไปปรับสมดุลในร่างกายให้ ให้ร่างกายมีโอกาสที่จะต้าน สามารถจะบำรุงตับด้วยตัวเอง สามารถบำรุงไตด้วยตัวเอง นี่คือความเป็นมา ดังนั้นตรงนี้ย้ำนะครับ เราไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมาย Hi-Bee Propolis บำรุงหัวใจได้ไหม ไม่ได้บำรุงโดยตรงครับ ร่างกายเอาไปใช้ เอาไปสันดาป เอาไปเผาผลาญ มีสารอาหารบางตัวหลายตัวทีเดียว รวมไปถึงวิตามินเกลือแร่ ส่งไปสู่ระบบหัวใจผ่านเลือด หัวใจก็จะถูกบำรุงให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นเราไม่ได้บอกเอาน้ำลายผึ้งไปให้หัวใจกิน ร่างกายกินตามปกติ หลายท่านหิวต้องกินข้าว หลายท่านไม่มีแรงอ่อนเพลียเหนื่อย ต้องกินข้าว ต้องบำรุงตัวเอง เมื่อบำรุงน้ำลายผึ้งมากขึ้น ผมถือว่าอันนี้เป็นสารอาหารอีกหนึ่งชนิดสำคัญมากนะครับ ยังมีอีกหลายอาการซึ่งเวลานี้ผมอยากให้ครบทุกชิ้น ดังนั้นณเวลานี้ผมขอย่อๆไปก่อน ซึ่งถ้าท่านสนใจจริงๆก็ติดต่อกับกลุ่มสมาชิกนำที่นำเสนอนะครับ